ร่วมยินดีกับไบร์ทและเบลล่าค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทางด้านของหนุ่มไบร์ทและสาวเบลล่า เรื่องนี้จะเป็นอะไรมาตามกันค่ะ หลายคนต้องรู้จักเลยนะคะสำหรับในเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ยเขาคนนี้โด่งดังมากๆ หนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์นั่นเอง ต้องบอกปัจจุบันเขาเป็นพระเอกแถวหน้าของวงการแล้วล่ะค่ะที่มีผลงานอย่างเยอะแยะมากมาย หนุ่มไบร์ทถูกขนานนามให้เป็นพระเอกเจ้าพ่อพรีเซนเตอร์ค่ะส่วนอีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้คือสาวเบลล่ารานี เธอเป็นนางเอกที่รักของประชาชนจริงๆเลยค่ะ ก้าวเข้าสู่วงการไม่มีชื่อเสียงที่แบบเสียหายกันเลยทีเดียว สร้างผลงานกันอย่างต่อเนื่องให้ได้ติดตามกันนะคะ ผลงานของเธอเองเนี่ยก็มีผ่านจอแก้วให้ได้ติดตามและถูกขนานนามว่าเป็นเจ้าแม่หนังภาพยนตร์ 500 ล้านกันเลยทีเดียว ต้องบอกว่าแฟนคลับเองถูกอกถูกใจค่ะหลังทั้งคู่ได้มาร่วมงานกันซึ่งงานนี้หลายคนที่เห็นกับการไปออกอีเวนต์ร่วมกันนั้น แฟนๆเองก็ต้องบอกว่าอยากจะให้มีการแสดงร่วมกันสักคู่หนึ่งเลยค่ะ ล่าสุดทำเอาหลายคนก็มีความหวังไม่น้อยหลังเห็นภาพของไบร์ทและเบลล่าถ่ายภาพคู่กับนักแสดงของอินเดีย คล้ายๆว่าเป็นเวิร์กช็อปอะไรสักอย่าง ทำเอาหลายๆคนเองแล้วเห็นก็เดากันไปต่างๆนานาละค่ะ ก็อย่างที่ชาวเน็ตคนนี้เองออกมาโพสต์ว่ากรี๊ดให้ดังไปถึงอินเดียเลยบางก็บอกไบร์ทเบลล่าได้กลิ่นความอินเตอร์ กลิ่นความปังเห็นน้องเงียบๆแต่แอบมีความหวังให้ว้าวตลอด งานนี้คงต้องรอติดตามเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยคงจะได้ยินข่าวดีกันแน่นอนละค่ะ